ป๊าดครับ บักหอยเชอรี่ครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ ส่ำกำปั้นเลยครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้หนุ่มอีสานสิพามาหาหอยเชอรี่ครับ มื้อนี้ครับ หาหอยเชอรี่ไปกินกับส้มตำครับ แล้วก็เอาไปก้อยนำครับ นี่ครับ หาอยู่ในคลองนี่แหละครับ คลองแถวบ้านนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ บักหอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับ หลายๆ ครับ บักหอยเชอรี่อยู่นี่ครับ นี่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ครับ หอยเชอรี่หลายๆ ครับ ตอนแลงนี่สิหลายกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนแลงหอยเชอรี่สิขึ้นลอยน้ำครับ พู้นล่ะครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ พู้นล่ะครับ นี่ครับ อ้วนๆ เลยครับ บักหอยเชอรี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่แหละครับ หลายๆ ครับ อึ๊บ ตัวอ้วนครับ มีตัวอ้วนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ น้ำก็ใสๆ ครับ เดี๋ยวเห็นฮอดหอยใต้น้ำครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ อึ๊บ เสียงตัดหญ้ากะดังแฮงๆ ครับ <laughs> อ้ายลาวมาตัดหญ้าอยู่นาครับ ก็เลยเสียงแฮง เป็นไงครับ อึ๊บ หลายครับ หอยเชอรี่อยู่นี่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ อ้วนๆเลยครับ นี่ก็ได้หลายพอสมควรแล้วครับ แต่บ่พอกินครับ ต้องมาหาอีกครับ นี่ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ พู้นละครับ อ้วนๆเลยครับ อ้วนๆ ครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้พอละครับ เกือบเต็มคูถังเลยครับ เอาไปเฮ็ดกินครับ ตอนแลงๆนี่แหละครับ เอาไปกินกับส้มตำครับ แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกครับ หอยเชอรี่นี่ก็เอาไป โอ้ หน่วยเน่าครับ หอยเชอรี่นี่ก็เอาไปแปรรูปหลายๆอย่างครับ ทั้งก้อย ทั้งกินกับส้มตำ ทั้งจิ้มน้ำพริกครับ นี่ครับ มีตัวอ้วนๆเลยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มอีสานด้วยครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มอีสานเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกครับ